ไปลง ลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอยให้ให้ลูกลงก่อน เพิ่งกลับมาจากหาหมอนะคะ ภูพิงไม่สบายภูพิงเป็นไข้ เด็กๆดีใจเฮางงงงงงเลย บ่ขึ้นบ่ขึ้นลูกบ่ขึ้นปะ ปะปะปะ ครับขนมเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวพอบินเอาล่องให้ พอบินถอยรถแล้วมาลูกมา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  ปิดรถกัน ปะปะปะน้องดำ ปวดปวดปวด ดีใจหลาย ใครมาพี่ภูพิงเพิ่งไปหาหมอมานะคะพี่ภูพิงไม่สบายปวด เพิ่งเพิ่นถามอายเพิ่นเป็นจังไหนพิง พิงบ่สำบายเป็นจังไหนหมอฉีดยาอยู่บ่พิง หืหมอฉีดยาบ่ ปะเขาคอกปะ <laughs> เขาสวยเป็นห่วงเออเดี๋ยวพอบินเอาขนมมาให้ ปะ เข้าคอกเห็นบ่เขาสวยเป็นห่วงผู้พิงว่าอย่าสั่น หน้าดำๆกับห่วงเขามา ปะปะปะเข้าคอกเข้าคอก มันมั่งคูดร้อยกัดสายไฟหรอบ่ ฮะ บ่ฮู้เรื่องเด้อน่ะ แม่รัดน่ะ มังคุดยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ มังคุดยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืมปะ ฮะ ขนมเอาขนมมาให้เพื่อน มามามา ขนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาขนมก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอบินเอาออกมาให้นะ เดี๋ยว เอาออกมาให้แล้ว เก็บออกมาเบิ้ลละใกล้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  เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ นี่ขนม
ไปกินน้ำมันจีนนะไปกินน้ำมันจืด
กินเดี๋ยวเขากินเอง บาย ดีใจดีใจ นี่เดี๋ยวยา กินข้าวก็ถอดไข่เนาะ พี่ภูพิงไม่สบายครับ พี่ภูพิงไม่สบาย เพิ่งพากลับมาจากหาหมอนี่ขนมเอานี่ เดี๋ยวแม่ป้อนทอดไข่ หืมบ่กินบ่ กินทอดไข่แล้วก็กินยาตัว ผุนนา น้องมังคุด ข้าวสวย <coughs> อีหยังตะแคงคือหกเถอะ โอ้ยหอนเมื่อย เขาจะมาเมื่อยๆ มาเมื่อนี้ก็ดีใจบาน
มันดีใจหนู
ฮะ ก็มันดีใจหนูนี่เห็นเบิ่งนั่นน่ะ ดีใจหนูว่ะ ไม่กินดอก มังมังขุด โอ้ยเขาสวยเขาสวยขวดน้ำขวดน้ำจะกัดน้ำกินได้ลูก ข้าวสวย โอ้ยเมื่อย ไปแล้ว
ปล่อยน้ำกันบ่
ให้ม้านำแล้ว
เอาขอน้ำกันเด้อ มาหิวเขา
หิวเนี่ย ผู้เพียงกินอยู่ว่าทอดไข่ ผู้เพียงมากินทอดไข่ เอาแล้วแต่สัน
กินข้าวบ่ได้
เป็นอย่างคือกินเขาบ่ได้
ไม่จะกินขนม
สถิติใดวะ สมการใดตะกะใดนี่กินเขาบ่ได้กินได้แต่ขนม อ่ะเดี๋ยวแม่ไปกินเขากันสัน อยู่นี่เด้อสันเดี๋ยวแม่มาป่อนเขาสัน มาป่อนมาคุมป่อนใหม่ เดี๋ยวเธอหนูใจอ่อนนี่ล่ะแม่สิกลับมา คุมป่อนโอเคปะ โอเค ไปกินข้าวก่อนค่ะ